สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ผมโจ๊กครับ
เอิร์ตตี้ฮะ
พบกับเราสองคนใน TikTok เรามากันในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า
ครับผม ภาษาหนัง REACTION Trailer ครับ
ชื่อบอกตรงๆ REACTION Trailer เราจะมาดูตัวอย่างหนังที่น่าสนใจพร้อมๆกับทุกคนนะครับ
ใช่ เพราะเราไม่ได้ดูมาก่อน
วันนี้เรามาเรื่อง
The Childe
แอบภาษาอังกฤษต้องให้เออร์ตี้พูดนะครับ
ใช่ไหมพี่ดิม
เทป
Childe The Childe
แปลว่า
เทพบุตรล่านรก
ไม่ได้แปลนั่นชื่อภาษาไทย
อ๋อ ไม่รู้เลย
ชื่อภาษาไทยเขาคือเทพบุตรล่านรก มีชื่อภาษาอังกฤษชื่อภาษาไทยแปลว่านี่หนังนอกแน่นอน
หนังเกาหลีพี่
หนังเกาหลี
อันนี้แอบอ่านนิดหน่อยแต่เห็นแล้วว่าพี่คิมเล่นคิมซอนโฮ
หนังเกาหลี พี่เอิร์ธเป็นติ่งเกาหลีนะครับอ่ะเรามาดูพร้อมกัน
โอ้โหอันนี้ กรีดการ์ดมาก
มงคลภาพยนตร์
ภูมิใจเสนอ
มงคลซีนีมา นี่คนละหัวกับมงคลเมเจอร์นะเขาแยกหัวนะ
อ๋อ ทำไมพี่เพราะอะไร
คนละอันหนึ่งของลูกอันหนึ่งของพ่อ
อ๋อนี่คือหนังเรื่องแรกของคิมซอนโฮเหรอ
เฮ้ยหนังน้ำมวยเหรอ
여 기 서 서울까지 금 방이야.
นี่พี่คิมนี่เขาดังมาจาก โฮมทาวน์ชาชาชานะพี่
อ๋อนี่คือ
นี่โอปป้า
นี่หัวหน้าฮ
หัวหน้าฮง
ง เอ้ย
อ้าวพี่ก็ติ่งเหมือนกันนี่เนี่ย
เรารักเขาเรารักเขาหัวหน้าฮงดูเรื่องนี้ต้อง
เดี๋ยว
ดูเลยไม่ต้องโอ้โห
เออ
เราเป็นผู้หญิงเขายิ้มให้อย่างนี้เรายังบอกเย้ย
ห่างเลยปะ
หมดตะของเองนะเนี่ย
อ้วนเอออ้วน เอ้พี่คิม
โอ้ยหัวหน้าฮง ลาด้วยรอยยิ้ม
เหมือนเป็นหนังไล่ล่านะครับ
อ้าวหัวหน้าฮง โรคจิตซะงั้นไอ้เหี้ย
날파리가 제대로 꼬였어.
คือเป็นนักสืบอ่ะ
나 기억나?
อ้าวแต่กี้ต่อยมวยอยู่เลย เหี้ยหัวหน้าฮง หัวหน้าฮงโหด
오랜만이다.
นี่เทพบุตรล่านรกไง
เฮ้เทพบุตรล่านรก
친구야.
เทพบุตรป่ะ
내가 조만간 또 보자 그랬지?
หัวหน้าฮงมา
27 กรกฎาคมนี
27 กรกฎาคมนี้
้ โอ้โห
เป็นไงครับ
เฮ้ยเราเซอร์ไพรส์เว้ย
<laughs> จริงๆก็มีข่าวมาตั้งพักละแต่เราไม่เคยดู
คือ เป็นหนังเรื่องแรกของเขาตะกี้เขาโปรยขึ้นมาหนังเรื่องแรก่เราไม่รู้ว่าเขาชื่อคิมซอนโฮเราจำเขาได้ว่าเขาคือหัวหน้าฮง
ใช ใน Hometown นี่คือเขา nice มากนะ
คือถ้าใครไม่รู้จัก
ครับ
พี่คิมเนี่ยพี่หัวหน้าฮงเนี่ย
อืม อืม
คือเขาเป็นคนที่มีรอยยิ้มที่แบบถ้าเราดูตัวอย่างเห็นไหมโห
เขามีรักยิ้มอืม
เป็นคนยิ้มมีเสน่ห์ยิ้มคล้ายๆพอลล่าเทเลอร์
อืม
คือพอยิ้มเสร็จแล้วถ้าเราเห็นยิ้มเขาแล้วแบบคือทั้งโลกมันต้องยิ้มตอบเขาอ่ะ
อืม
คือเป็นคนที่แบบโหรอยยิ้มพิชิตมาน่ะ คือถ้าเราเป็นผู้หญิงเขายิ้มให้อย่างเงี้ยกูปวดตะขอซะในเลย
มันรัดอ่ะ
รู้อึมนะพี่อะไรเงี้ยเอ
เออหนู หนู
อ
เออ
นี่แต่เขาก็เขา
พี่ก็ชอบนะพี่ก็ชอบคิมซอนโฮ
เอา character ของหัวหน้าฮงมาเต็มๆเลยนะคือแบบว่าเฮ้ยมันล่าด้วยรอยยิ้ม
อืม อืม
เขาใช้รอยยิ้มแต่เขาโหดเนี่ย
อืม
เราถ้าเราพลิก character เขาเหมือนกันนะเล่นคิวบูเล่นโหดแต่ก็ยังคง
อ่าใช่ใช่ใช่
keep รอยยิ้มกระชากโลกของเขาเอาไว้
รอยยิ้ม อืม
ยิงแบบโหดๆยิ้มเสร็จแล้วยิ้มให้
อืม น่าดูน่าดู
เราเคยพูดเสมอว่าเฮียมือปืนอ่ะ
ครับ
ศพแรกแม่งมือสั่นหมดแม็กแล้วยังไม่ตายเลย
อืมเพราะอะไร
แต่ศพที่100อ่ะคือมันตื่นเต้นไงยังไม่เก่งด้วย
ไม่ตายเพราะยิงไม่โดนใช่ไหมเพราะมือปืนมันดีดอืม
ใช่ แต่อย่างเงี้ยคือนักฆ่าศพที่100ยิงเสร็จแล้วยิ้ม
ยิ้มแล้ว
ดูบุหรี่
อื
ชิลโห
ม
เฮ้ยเรื่องนี้ต้องดูแค่มีหัวหน้าฮงมาเล่นนี่ก็ต้องดูแล้วแล้วหัวหน้าฮงเล่นคิวบูอีกอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหมัน
ไม่น่าเชื่อนะพี่ก็ติ่งหัวหน้าหง
เฮ้ย เรารักเขา โห
แต่เขามาเมืองไทยสองรอบแล้วพี่ เขาขนขนมกลับบ้านนะเคยเห็นไหมขนมไอ้ที่มันเป็นไอ้มะเขือเทศอ่ะเออแล้วขนมมะเขือเทศอ่ะเออเราซื้อห่อแบบใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ อ้าว บ้านมึงไม่มีแดกเนี่ยสักกัน อ๋อ เขาชอบ ให้กลับมาเมืองไทยไหมพ่อไม่ตัดหนังให้เขาไม่เอาค่าตัวนะ
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอพี่ โอ้
พูดเล่น
อะยอเย็นยอเย็น
เอาสิเงินตัวนี้เหมือนจะเป็น
ครับ
trailer ตัวแรกอยู่ยังเป็นตัวสั้นนะ1
อืม
นาทีกว่าๆเราเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะมีตัวอย่างยาวเป็น
อืม
trailer ตัวยาวมาอีกตัวนึง
อืม
น่าจะเล่าเรื่องอะไรมากกว่านี้ตัวอย่างตัวนี้ถ้าเราเท่าที่เราเห็นนะนอกจากหัวหน้าฮง
อืม อืม ครับ
ที่เขาชื่อพี่อะไรนะคิมซอนโฮเป็นหนัง
คิมซอนโฮ อืม
เรื่องแรกของเขาเพราะที่ผ่านมาเขาเล่นซีรีส์เนาะ
ใช่
โปรยมาแล้วนี่หนังเรื่องแรกของเขาเขาเล่นคิวบูเขาเล่นเป็น
อ่าแอคชั่น
ไม่รู้แอคชั่นไม่รู้ว่าเป็นนักสืบหรือเป็นนักฆ่าอะไรเนี่ยแต่แบบ
อ่า อ่า
เฮ้ย
มีแอคชั่นเยอะ
เรารู้เท่านี้
อืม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 
แต่น่าดูที่สุดต้องดู
27 27
27 กรกฎาคมมงคลภาพยนตร์
ครับผม
ไปเจอกันที่โรงแน่นอนนัดกันไปดูกันวันไหนนะฮะ
ครับผม
วันพุธนะครับ69 บาทตั๋วถูก
<laughs>
แต่โปรเจกต์ค่าตั๋ว69 บาทแล้วว่า
เป็นไง
ดาบสองคม
อ๋อ
อ่ะคุยกันท้ายคลิปดาบสองคม
อ่ายังไงพี่
คือถ้าเราดูหนังนอกเราว่าแม่งดีผู้บริโภคคุ้มดูหนังถูก69
อืม อืมอืม
บาท
แต่ถ้าเป็นหนังไทย
เราเพราะเราพูดมาเสมอเราเชื่อมาเสมอว่า
อืม
ตั๋วภาพยนตร์ในไทยแม่งแพงไป
อ๋อ
200 250แม่งแพงไปคือมันทำให้คนต้องคิดเยอะในการดูหนังแต่ถ้าเนี้ยตั๋ว69
รู้สึกแพงไปอืม อืม
บาทตั๋วละ100จริงๆไม่ต้อง69 บาทตั๋วละ100เนี่ย
อืม
คนจะดูหนังได้โดยที่ไม่ต้องคิด แล้วมันจะดูหนังได้หลายเรื่อง
คือครับ ปกติถ้ามาสองคนในโรงเนี่ยแล้วซื้อป๊อปคอร์นอีกอ่ะหมดเกือบพันนะพี่
อย่าไปกินป๊อปคอร์นแพง
อ๋อ เออ
อย่าไปกินมันไม่ได้อร่อยหรอก
เออ ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์อ้วนด้วยเนี่ย
ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์
แต่ แต่ไอ้โปรเจกต์ตั๋ว 69 บาทถ้าเป็นหนังไทยอ่ะ
ครับ เออ
ทำลายผู้สร้างมากทำลายคนทำหนังมาก
อื ม อืมอืมอืม
คือเพราะว่าสัดส่วนการแบ่งหนังกับโรงเนี่ยมันเป็น60
อืม
40 50 50 69 บาทแม่งได้30
69
บาท
30 บาท
เจ๊งมันอยู่ไม่ได้คือ
อืม ถ่ายหนังทีเป็น10 ล้าน20 ล้าน
69 บาทเราแนะนำอยากให้ดูหนังนอกอยากให้ดูหนังฝรั่งอยากให้ดูหนังฮอลลีวูดอยากให้ดูหนังจีนเกาหลีเราไปดูกันวันพุธเนี่ย69 บาท
อืม
หนังไทยเราอยากให้คุณเก็บไปดูกันแบบว่าเฮ้ย100 120เนี่ยเราว่า
อืม
มันจะทำให้คนมีกำลังเพื่อจะทำหนังดีๆให้คุณดูกันต่อไปนะครับ
อืม
อ่ะวันนี้ก็ทิ้งท้ายเรื่องจริงเลยแบบเรียกร้องกันเลยเนาะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันว่าเราจะรีวิวเรื่องอะไรให้ทุกท่านดูนะครับ
อืมอืม เออ จ้ะ ครับผม